มันเหมือนไม่ติดมันเลยทุกคน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel May nessa นะคะ วันนี้กลับมาพบกับคลิปขอลองนะค่ะทุกคน เราจะมาทำการขอลอง cushion แบรนด์ไทยนะคะ ที่จริงๆแล้วเนี่ยเมย์ตั้งใจจะทำเป็นคลิปรีวิว real ๆแบบละเอียดเลย แต่เผอิญว่าวันนี้ไม่สะดวกที่จะกลับมาทำการสรุปนะคะ เพราะต้องไปต่างจังหวัด ก็เลยตัดสินใจทำเป็นคลิปขอลองนะนั่นเอง ซึ่งแบรนด์ไทยที่เรากำลังจะมารีวิวในวันนี้ นั่นก็คือแบรนด์ Fleen ของคุณออมสุชาดานั่นเองค่ะ เป็นดาราคนดังคนสวยนั่นเองนะคะ เขามี cushion เป็นของตัวเองแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองกันกับผิวแบบเมย์ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูก็อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมย์ก่อน ส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็ไปเริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ ขอสารภาพนะคะ จริงๆแล้วเมย์ไม่รู้จักเนาะ แต่ว่าตอนที่เมย์ทำโพลโพสต์ไว้ว่าอยากรีวิว cushion แบรนด์ไทยเพื่อนๆอยากให้รีวิวอะไรกันบ้าง มีคน request แบรนด์ Fleen อันนี้มานะคะ ก็เลยทำการตามมาจากแอปส้มนั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็คือกล่องของเขานะคะ จะมีชื่อเต็มว่า Fleen Beauty Young Up Aqua Covering Pack นั่นเองค่ะ หรือว่าถ้าเกิดไปดูในตัวแบรนด์จริงๆเนี่ยเขาจะเขียนเลยว่าอันนี้คือ cushion น้ำแร่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตลับกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับตลับจะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนสวยมากๆ มันจะเป็นความแบบชมพูมุกๆอ่ะสวยจริงๆ แล้วก็จะมีรายละเอียดสินค้าอยู่ด้านหลัง มีชื่อสีตัวเบลเริ่มให้ทุกคนได้ดู ซึ่งเมย์ซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์สาม แอลมอนสีที่เข้มที่สุดค่ะ หลังจากเปิดการใช้งานแล้วนะคะ ก็จะหมดอายุใน หนึ่ง ปีหรือว่า สิบสอง เดือนนั่นเอง ด้านในตลับนะคะ เปิดออกมาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีตัวฟิล์มที่ปิดกระจกไว้อยู่ เราก็ต้องแกะออกก่อนนะคะ ลอกออกก่อน ก็จะเห็นกระจกจริงๆข้างใน ตัวพัฟนะคะ ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้ มีความโค้งมนด้วยนะคะ แล้วก็กลมด้านล่าง ตัวฝาตรงนี้ก็จะมีสกรีนเป็นตัว F ไว้ด้วยนะ เป็นเหมือนชื่อแบรนด์ ซึ่งเปิดมาด้านในนะคะ ตัวตลับฝั่งนี้เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเป็นแบบตะข่ายตะแกรงนิดนึงอะทุกคนที่เป็นตะปุ่มตะป่ำอะคือเมย์จะชอบเรียกว่าตะปุ่มตะป่ำทุกคน ส่วนเนี้ยเขาจะมีเอาไว้เพื่อให้หลังจากที่เราเอาพัฟกดกับ cushion เสร็จแล้วเนี่ยให้มาเกลี่ยตรงด้านข้างก่อน เพื่อกระจายเนื้อ cushion ให้ทั่วกับพัฟพอเวลาลงไปที่หน้าเนี่ยมันก็จะ balance แล้วก็พอดีอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะมากขึ้น ซึ่งเนี้ยเป็น trick อันนึงที่เมย์แนะนำมากๆ แล้วก็ทำคลิปสอนการลง cushion ที่ถูกต้องไปแล้ว ก็สามารถไปย้อนดูคลิปได้ พอตัวนี้มีก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ เปิดออกมาข้างในก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ไม่ได้มีตะข่ายกัน cushion แต่อย่างใดทั้งสิ้น อันนี้เท่าที่ไปดูมาคือมันเหมือนมันเป็นเนื้อครีมเลยทุกคนเป็นเนื้อตัวผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้งานเลยพอกดจุ่มเข้าไปมันก็จะมีน้ำแร่พุ่งออกมาทุกคนมันจะแบบเป็นเม็ดๆเลย อันนี้ก็เลยเดี๋ยวแบบจะลองจิ้มดูเหมือนกันว่าหน้าตาน้องจะเป็นยังไงนะคะทุกคนแต่กลัวสีหายเหมือนกันค่ะ ซึ่ง cushion ตัวนี้นะคะจะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะทุกคน คือเมย์ค่อนข้างลังเลระหว่างเบอร์สองกับเบอร์สามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเห็นคนอื่นใช้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันทำให้เมย์ไม่ค่อยกล้าที่จะใช้เบอร์ศูนย์สองเท่าไหร่เพราะกลัวว่าน้องจะสี สว่างมากจนเกินไปก็เลยตัดสินใจซื้อมาเป็นเบอร์ ศูนย์สาม นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะอยู่ที่ปริมาณสุทธิ สิบ กรัมราคาตลับละ หกร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวเราไปดูคำเคลมสินค้ากันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมสินค้าของตัว Fleen Beauty นี้กันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าอันนี้คือ cushion น้ำแร่สร้างผิวสวยดุจผิวกลืนน้ำ แล้วก็มีนวัตกรรมต่างๆนะคะ เทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้าไปในทุกอนูของเนื้อ cushion balm เนื้อสัมผัสก็จะบางเบาค่ะ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนาน เน้นสร้างผลลัพธ์ให้ผิวสวยฟูดูอิ่มน้ำค่ะ แล้วก็ตอนใช้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบเย็นสบายกว่า cushion ทั่วไปถึง ห้า เท่าด้วยกัน ระดับการปกปิดจะเป็นระดับปานกลางนะคะ เน้นสร้างผิวสวยดูเป็นธรรมชาติเป็นหลักค่ะ ให้ผิวดูมีความอ่อนเยาว์มากขึ้น ปรับผิวให้เนียน แล้วก็เบลอริ้วรอยรูขุมขน ควบคุมความมันตลอดทั้งวัน แล้วก็มีสารปกป้องแสงแดดอยู่ที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก ที่สำคัญเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ มีตัวสารสกัด ห้า ชนิดนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมที่มาจากสัตว์ ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ไม่ได้ทำการทดลองกับสัตว์ด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตสวอตทิ้งไว้ที่หลังมือก่อนนะทุกคน จะได้รู้ว่าพอหลังจากที่เราลงเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยน้องมีการ oxidize หรือว่า drop บ้างหรือเปล่าค่ะ บอกว่าเนื้อนิ่มมากเลยทุกคน เนื้อนิ่มแบบนิ่มๆ อันนี้คือสีหลังจากที่เมย์สวอตเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เราไปลงสกินแคร์แล้วก็ครีมบำรุงผิวกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาบำรุงผิวกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวเมย์จะให้เห็นทุกขั้นตอนแล้วก็ยี่ห้อที่ใช้รวมถึงปริมาณที่ใช้ด้วยค่ะ เพราะว่ายี่ห้อที่แตกต่างกันปริมาณครีมที่แตกต่างกัน ก็อาจจะทำให้ผลลัพธ์แตกต่างกันในแต่ละบุคคลรวมถึงในแต่ละวันด้วยค่ะสำหรับสกินแคร์ที่เมย์ใช้นะคะ ก็จะใช้ครบทุกขั้นตอนเลย essence ก็จะใช้เป็น Lancôme น้ำตบนะคะ ตัวเซรั่มจะใช้เป็น Lancôme เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะใช้หนึ่ง drop ค่ะ ส่วนมอยเจอไรเซอร์ก็จะใช้เป็น Eucerin Aquaporin นะคะ อันนี้ก็จะใช้ปริมาณไม่ได้เยอะมาก ส่วนกันแดดก็จะใช้เป็นของ La Roche-Posay ประมาณหนึ่งเหรียญสิบค่ะสำหรับผิวของเมย์นะวันที่ถ่ายทำนะคะ ก็จะเป็นผิวผสมค่อนไปทางมันค่ะ ที่ก็จะมีตัวสิวอยู่ที่ตรงคางนะคะ มีความแดงอยู่ แล้วก็มีรอยสิว มีหลุมสิว รวมถึงปลายจมูกของเมย์อ่ะมันจะมีความแห้งแล้วก็ลอกๆอยู่นะคะ แล้วก็เฉดสีผิวของเมย์อยู่ที่ เอ็น ซี ยี่สิบห้า ค่ะเดี๋ยวเราจะทำการลง cushion กันเลยนะคะ อันนี้เมย์แค่แตะๆเฉยๆนะ น้องก็คือติดออกมาค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วเดี๋ยวเราเกลี่ย ต้องบอกว่าวันที่ถ่ายทำนะคะ เมย์ก็ยังถ่ายทำอยู่ในห้องที่อากาศค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ แอร์ไม่มี วิธีการลงนะคะ อันนี้คือทางแบรนด์เขียนไว้ คือเขาบอกว่าให้ลงตั้งแต่หน้าแก้ม ปกติเมย์จะชอบลงขอบกรอบหน้าก่อน เพราะว่ามันจะมีความหนาอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้มันจะบางหลุดง่าย เมย์ก็เลยจะไม่ค่อยลงรองพื้นหรือ cushion ตรงหน้าแก้มก่อน มันเหมือนไม่ติดมาเลยทุกคน เหมือนไม่มีเนื้อ cushion ติดมาเลยอะเหมือนไม่ได้ลงอะไรเลยอะ เฮ้ย มันก็มีนี่ มันบางมากทุกคน บางแบบบางจริง เหมือนหน้าสดแต่ผิวดีขึ้นปะ feel งั้นเลยอะเดี๋ยวขอลองแบบถ้าแค่กดที่ cushion อย่างเดียวเลย แล้วเราไม่เกลี่ยตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฝั่งเนี้ยมันจะมีความต่างไหม โอ้เข้าไปเกลี่ยแล้วมันบาง เหมือนไม่ได้ใช้เลยอะทุกคน และนี่นะคะก็คือผิวหน้าทั้งหมดแล้วที่เราลง cushion ของ Feen ไปเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆเห็นเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวเรามาซูมดูผิวแบบใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าผิวใกล้ๆจริงๆเนี่ยน้องเป็นยังไงบ้างค่ะ และนี่นะคะก็คือผิวแบบซูมมาใกล้ๆค่ะทุกคนหลังจากการใช้ตัว cushion ของ Fleen Beauty เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าใช้เหมือนไม่ได้ใช้จริงๆ คือเหมือนผิวจริงตัวเองที่สุขภาพดีขึ้นมาประมาณเลยทุกคน เพราะว่าน้องไม่ได้สามารถช่วยการปกปิดใต้ตาที่อันคล้ำดำของเมย์ได้ รวมถึงรอยแดงข้างริมจมูกก็ไม่ได้ช่วยทำให้น้องหายไปนะคะ รอยสิวแล้วก็ตัวสิวที่มีความแดงอยู่ตรงคางก็ยังแดงอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่ามันเหมือนดูผิวสุขภาพดีขึ้นมาหน่อยนึงอะทุกคน แล้วก็มีความเล่นแสงมากขึ้น เบลอรูขุมขนหน้าแก้มได้ประมาณนึงแต่ว่าไม่เยอะนะคะ ส่วนตัวถ้าเกิดให้พูดตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าน้องอะปกปิดได้ระดับน้อยเลยแหละ ไม่ใช่ปานกลางนะ น้อยเลยอะแต่ว่าเท่าที่ลองเล่นดูเมื่อกี้มันเหมือนจะมีวิธีที่ทำให้ปกปิดได้ดีมากกว่านี้หน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าน้องมีการ drop หรือว่า oxidize ไปบ้างหรือเปล่า อันนี้คือที่เราลงไว้ตั้งนานแล้วนะคะ มันกลืนหายไปเลยทุกคนเดี๋ยวมากดใหม่หมุนหมุนทีน้ำแร่มันก็กลิ้งกลิ้งออกมาด้วยนะคะทุกคนและนี่นะคะก็คือสี cushion ของ Feen นั่นเองค่ะ อันนี้คือฝั่งที่เราลงไปแล้วประมาณ สิบห้า นาที ส่วนว่าฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่เราเพิ่งลงเมื่อสักครู่นี้เลย เห็นได้ชัดเลยว่าน้องมีการ oxidize ออกแล้วก็ drop นั่นเอง โทนสีก็คือเปลี่ยนไปเลย อันนี้อ่ะมันก็จะกลืนเข้ากับผิวมากขึ้นด้วย เข้มขึ้นประมาณหนึ่งเฉดเลยนะคะทุกคน ตอนแรกเนี่ยป้ายออกมามันค่อนข้างสว่าง โทนเหลืองชัดเจนเลย มีความต่างค่อนข้างชัดเจนค่ะ และนี่นะคะก็คือขอลองนะ cushion Fleen Beauty นั่นเองค่ะทุกคนกับรุ่นที่มีชื่อว่า Young Up Aqua Covering Pack นั่นเอง สีที่เมย์ใช้ก็คือเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ สีที่เข้มที่สุดแล้ว อย่างแรกเลย cushion ตัวนี้เป็น cushion น้ำแร่ของแท้เลยค่ะทุกคน คือกดไปแล้วมันมีน้ำออกมาจริงๆค่ะ ส่วนตัวนะถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง packaging เมย์ชอบตลับมากๆ คือตลับสวยสวยดูดีดูแพงจริงๆทุกคน ด้านในก็มีตัวด้านข้างที่ทำให้เราอ่ะเอาพับไปเกลี่ยได้นะคะ แบบช่วยกระจายตัวเนื้อ cushion ให้ทั่วพับมากขึ้นก่อนที่จะลงที่หน้า แต่ว่าด้วยความที่น้องไม่มีตะแกรงบัง หรือว่าไม่ได้มีฟองน้ำบังตัวเนื้อ cushion ค่ะ พอเวลาใช้งานจริงไปมันเผลอจุบไปมันก็เลยเป็นหลุมมันดูไม่ค่อยสวยไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ แต่คิดว่าเขาน่าจะคิดมาให้ใช้งานได้เหมาะกับตัวเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วเนาะใช้งานไปแล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเมย์ลองสองแบบค่ะ คือแบบแรกอะเมย์ก็ใช้ตามปกติโดย nature ของเมย์ก็คือเอาพับกด cushion แล้วมาเกลี่ยด้านข้างที่เขามีให้ แล้วค่อยมาลงที่หน้า แล้วพอเขาบอกว่าให้ลงเริ่มจากหน้าแก้มตอนนี้ก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะว่าน้องค่อนข้างบางมากๆ ไม่ได้มีผลต่อการไปลงหน้าแก้มเยอะแต่อย่างใดทั้งสิ้นค่ะ เหมือนเขาคิดมาให้แล้วว่าสามารถลงหน้าแก้มได้เลย แต่ทีนี้ค่ะ พอเอาพับไปเกลี่ยด้านข้างอะผลปรากฏว่า มันเหมือนไม่ได้ลงอะไรเลยทุกคน มันแทบจะไม่มีการปรับสักเท่าไหร่เลยด้วยซ้ำค่ะ ก็เลยลองกดแล้วก็เกลี่ยไปเรื่อยๆ เหมือนลงซ้ำไปเรื่อยๆ มันก็เลยเหมือนเริ่มมีตัว cushion มา cover หน้าแก้ม แล้วก็ผิวจริงของเรามากยิ่งขึ้น พออีกฝั่งหนึ่งก็เลยตัดสินใจลองเอาพัฟน่ะจุ่มไปกับตัว cushion แล้วไม่เกลี่ยด้านข้างที่เขาให้มาเพิ่มเติมเลยแล้วลงที่หน้าเต็มๆ ผลปรากฏว่าเนื้อ cushion มันติดมาที่หน้าชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าสังเกตดีๆ มันไม่เสมอกันค่ะทุกคน เนื่องจากว่าตัวนี้เขามีน้ำแร่ขึ้นมาจริงๆด้วย มันเลยอาจจะทำให้บางช่วงของตัวพับอะเนื้อผลิตภัณฑ์จริงๆอะไม่ติด มันติดมาแค่น้ำแร่เท่านั้นค่ะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เขาทำด้านข้างมาให้เราเกลี่ยก่อนที่จะลงไปที่หน้าแก้มนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้การปกปิดที่ดีมากขึ้น ก็อาจจะต้องใช้วิธีการเอาพับจุ่มไปที่ตัว cushion ตรงๆ แล้วไม่ต้องเกลี่ยด้านข้างเพิ่มเติมค่ะ แล้วลงไปที่หน้าเลย มันก็จะบิวการปกปิดเพิ่มขึ้นมาได้อีกนิดนึงเกือบจะถึงระดับปานกลางค่ะ แต่บอกเลยว่า cushion ตัวนี้เป็น cushion ผิวจริงๆของจริงเลย เพราะน้องแทบจะไม่มีการปกปิดอย่างไรทั้งสิ้น ใช้ไปแล้วเหมือนไม่ได้ใช้ ผิวก็ไม่รู้สึกหนักแต่อย่างใดทั้งสิ้น คือมันบางมาก มันบางจริงๆ พอดูตรงนี้ทุกคนสังเกตปะมันเป็น feel แค่แบบเหมือนชั้นหน้าสดผิวดี เมย์ว่า cushion ตัวนี้น่าเอาไปใช้ใน feel แบบไปเรียนได้ แบบน้องๆนักเรียนนะคะ เพราะมันบางมากๆ แล้วมันก็ไม่ได้ดูหนาเตอะด้วย รวมถึงใครที่อยากทำ makeup no makeup ตอบโจทย์ตอบโจทย์มาก อันนี้คือได้เลยจริงๆได้ feel มากค่ะ แต่ในเรื่องของสีค่ะ อย่างที่เมย์บอกไปเขามีสี่สีด้วยกัน แต่ว่าเขามีตั้งแต่ขาวจั๊วะเลย และนี่คือสีที่เข้มที่สุดแล้วค่ะ ตอนแรกค่อนข้างกังวลว่าจะใช้ได้ไหม แต่ผลปรากฏว่าพอมาใช้จริงน้องสามารถใช้กับผิวเมย์ได้แบบพอดีเดะเดะทุกคน คือถ้าเกิดใครสีผิวเข้มกว่าเมย์เกิน เอ็น ซี ยี่สิบห้า คือไม่แนะนำแล้วนะ น้องน่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ สีอาจจะขาวไปนิดนึงทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน้องมีการ oxidize ออก น้องมีการ drop มันก็เลยอาจจะไม่ได้ดูวอก ไม่ได้ดูเทาแล้วก็ไม่ได้ดูลอย โทนก็จะเป็นโทนเหลือง ซึ่งเป็นโทนส่วนใหญ่ของผิวคนไทยนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเบลอหน้าแก้มเมย์ว่าจริงๆ พอดูไปดูมา น้องก็เบลอหน้าแก้มสวยดีนะ และที่สำคัญเลยเมย์รู้สึกว่า cushion ตัวนี้ถ่ายรูปน่าจะสวย คือมันเล่นแสงค่อนข้างดีค่ะ มันอยู่กับแสงแล้วดูผิวสวยดีค่ะ แต่ว่าเมย์ยังไม่ได้ทำการลองใช้ตลอดทั้งวัน รวมถึงยังไม่ได้ลองใช้เดี่ยวๆด้วยซ้ำค่ะ ก็เลยอาจจะไม่ได้สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่าผลการใช้งานถ้าเกิดใช้เดี่ยวๆจะได้ผลลัพธ์เป็นยังไง แต่เดี๋ยววันนี้เมย์จะมีการเก็บภาพแล้วก็วิดีโอบางส่วนให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ ว่าหลังจากการใช้งานจริงของเมย์แล้วที่มีการลงคอนซีลเลอร์เพิ่มเติม แล้วก็มีการลงแป้งแต่งหน้าทับเรียบร้อยเนี่ย น้องคนนี้จะยังเกาะอยู่ที่ผิวดีอยู่หรือเปล่าค่ะ
อันนี้เป็นหน้าหลังจากใช้มาได้ สอง ชั่วโมงนะคะ อยู่กลางแดดเลยก็จะเห็นผิวเป็นแบบนี้เลย อันนี้คือมีการเซตแป้งแล้วก็ลงแต่งหน้าตามปกติ มีการใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมด้วยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่อยู่ท่ามกลางอากาศข้างนอกนะคะ โดยที่ไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่แต่งหน้าครบ ห้า ชั่วโมงนะคะ เมย์ก็จะอยู่กับอากาศธรรมชาติเนาะ อากาศปกติ แล้วก็ อยู่ในรถซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่ากำลังเดินทางไปต่างจังหวัด ก็จะเริ่มเห็นถึงความมันความวาวที่อยู่บนใบหน้า แล้วก็เหมือนมีบางจุดที่เริ่มหลุดลอกไปบ้างค่ะ และนี่ก็คือผิวหลังจากการใช้งานครบ สิบ ชั่วโมงนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่อากาศข้างนอกนะคะ เป็นหลักเลยไม่ค่อยได้อยู่แอร์สักเท่าไหร่ ผิวอ่ะก็ยังมีความมันแล้วก็วาวมากๆ รวมถึงหลุดลอกออกไปเยอะมากๆ โดยเฉพาะข้างจมูกหายไปเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็ตรงหน้าผากก็หายไปเช่นเดียวกัน ส่วนตรงสิวเนี่ยก็คือหลุดหายออกไปแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
โดยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่า cushion ตัวนี้ถ้าจะใช้ให้ดีใช้แล้วผิวโอเคเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่พื้นผิวเดิมอะผิวดีในระดับหนึ่งทุกคนต้องไม่มีหลุมสิวไม่มีรอยสิวเยอะไม่มีตัวสิวขึ้นมาอะไรเงี้ยน่าต้องดีอะถึงจะใช้ cushion ตัวนี้ได้นะคะแต่ว่ารอดไม่รอดตลอดทั้งวันอันนี้คือไม่รู้เลยจริงๆว่าจะเป็นยังไงนะคะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากเห็นประสิทธิภาพตัวนี้เดี่ยวๆอยากรู้ว่าถ้าเกิดใช้เดี่ยวๆโดยที่ไม่ลงแป้งทับเนี่ยจะรอดไหมกับประเทศไทยไม่ใช้คอนซีลเลอร์ลงด้วยจะไหวหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะคะเดี๋ยวเมย์ก็จะได้กลับมาทำให้ทุกคนได้ดูอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะผลลัพธ์ของผิวนะคะเมย์ซูมให้ทุกคนดูแบบใกล้ๆแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงชอบไม่ชอบตามไม่ตามคอมเมนต์กันไว้ได้ลองตัดสินใจกันเอาเองได้เลยค่ะว่าตัวเองชอบ finish ผิวแบบนี้ไหมและถ้าเกิดได้สัมผัสการใช้งานประมาณนี้ทุกคนรู้สึกว่ามันโอเคกับเพื่อนๆหรือเปล่าถ้าโอเคก็อย่าลืมกดสั่งซื้อสินค้าได้ใน description box นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปง่ายๆสบายๆแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel May nessa จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์วันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ